มันกลัวที่ไหนผักตรงผักตบมันก็
เอาแล้วเอาแล้ว ตัวที่3ครับ
เอาเยอะเอา มาเยอะมาเยอะมาเยอะ
ไม่ต้องรอแล้วกรมเจ้าท่า
โอ้ยก่อนจูนี้
ไม่ต้องรอแล้วกรมเจ้าท่า
และวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาบางส่วนไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ปกครองควรร่วมรับชมและให้คำแนะนำกับเด็กที่อายุต่ำกว่า18 ปี
แดดยามเช้าทั้งฟ้าก็สวยดีหมอกวันนี้มันช่างสดชื่นใจอยากไปไหน ทำไมมีเธอไป ฉันคง กลัวจะเหงา อยากเจอน้ำบรรยากาศที่ถูกใจผ่านภูเขา ทะเลแผ่นฟ้าและหาดทรายอยากไปไหน ก็อยากจะพาไป อยากจะชวนไปด้วยกัน
ครับสวัสดีครับนะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรานปลาท่าจีนนะครับช่องตกปลาบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับทริปนี้นะครับผมก็พามาแม่น้ำท่าจีนเรากลับมาแม่น้ำท่าจีนอีกครั้งหนึ่งครับกับหมาย ซอยไปรษณีย์ที่บางเลนนะครับ วันนี้ที่มากับ เทพอ้นเซินเจิ้น <laughs> เดี๋ยวดูวันนี้จะเซินเจิ้นหรือเปล่านะผมเพราะหมายเนี้ย บอกได้เลยว่าถ้าใครอยู่ในกลุ่มเพื่อนพรานปลาท่าจีนจะรู้ว่าหมายเนี้ยจะเปรียบเสมือนหมายของเทพอ้นไปแล้วก็ได้นะครับถ้าใครมาหมายนี้นะครับจะต้องเอ่ยถึง โตโยต้า4ประตูแล้วก็ไอเทพอ้นนะครับผมเดี๋ยวลองดูครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงกันก็สำหรับวันนี้ปัญหาก็ยังเห็นข้างหลังเลยนะครับผม ผักตบชวาก็ลุ้นกันไปครับสำหรับหมายธรรมชาติก็ย่อมมีอุปสรรคเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็วันนี้นะครับไม่ได้หวังอะไรมากนะครับขอแค่กำบังสังควาสก็พอแล้ว <laughs> ไม่ได้หวังปลายุ่งปลาใหญ่อะไรมากมายนะครับแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะด้วยวันนี้ สภาพอากาศก็อึมครึมยังไงไม่รู้นะครับก็ไม่เป็นไรหมายธรรมชาติก็สู้ๆกันไปนะครับผม ก็เหยื่อที่ผมใช้ในวันนี้นะครับเหยื่อมิสเตอร์สันนะครับนี่ตัวนี้ที่ใช้นี่เป็นสูตรมะขวิด นะครับผมไม่ได้หายไปไหนนะครับแค่ตอนนั้นโรงงานขนมปังคงมีปัญหานิดนึงนะครับผมตอนนี้กลับมาแล้ว รับ เหยื่อมิสเตอร์สันนะครับผม ยังไงเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับ ว่าวันนี้พวกผมผลประกอบการของผมสองคนจะเป็นไงบ้างครับโอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปกันครับ
ไปด้วยกันไหม ไปตกปลากันหรือเปล่า ก็มันจะทันไหมถ้าชวนเธอ เธอจะไปไหม ฉันจะพาไปให้เจอ กับธรรมชาติที่สวยงาม
ครับตอนนี้เพิ่งจะลงเบ็ดเสร็จไปเมื่อกี้นะครับก่อนที่จะลงเบ็ดกระแสน้ำมันลงนะมันลงแต่ตอนนี้พอลงเบ็ดเสร็จปุ๊บแหมผักตบชวาไหลย้อนกลับเลยโอ้มาแล้วครับนี่ครับ เริ่มกวนแล้วนะครับเป็นปัญหาแล้วโหเพิ่งจะลงเสร็จเมื่อกี้เอง โอเคครับเดี๋ยวก็แก้ปัญหากันไปทีละเปาะครับแล้วก็นี่ครับเอ้าน้องอ้น เทพอ้นสนเจิ้นพูดดิอ้นสนเจิ้น
Okay. Yeah.
ปลาด้วย นะฮะ เร็วเร็วเร็วผักตบชวาจะมาแล้วกินก็กินเลย
มาแน่นอน100%
แน่นอน
ตัวที่สามครับ
มีไซส์ป่ะมีไซส์ป่ะไม่มีไซส์ก็ติดหินแล้ว
โดนใครมาด้วย
เอาได้เว้ยโอ๊ต เอาหลุดไอ้เหี้ย อะไรวะ
โดนคันนี้มาด้วย
มาแล้วครับนะตัวแรกครับหลุดไปตัวนะครับตัวแรกตัวนี้ตัวที่สองได้มาแล้วครับปลาที่เราตามหา
มันไม่ดู คันหน้าคันหลังอีก
เฮ้ยไข่หลุดแล้วเฮ้ย
ของกวอนเนี่ย
นะเดี๋ยวเอา
หัวก้อนหิน
ของย้าย
ค่อยเดินไปนะ
เอาถือนี่ไป ไอ้โอ๊ตใครกระดกเลยมึงเนี่ยปลาต่อปลาดึง เดี๋ยว อีดามกระดกลุกเลย เนี่ยเมื่อกี้อย่างนี้เลยอ้น โดนไหม
ตัวกระป้อย
เมื่อกี้ดึงคันเบ็ดกระดกเลยอ่ะนี่ครับมาแล้วครับ
ป้อย
จานอ้นเซินเจิ้น
ได้
วันนี้พวกเราสองคนไม่หวังอะไรมากแค่
พอ
กำลังสังขวาสขยง <laughs> แต่ปลาใหญ่ขึ้นเต็มเลยนะครับบอกให้แต่ว่า เรา อย่าทำให้มันเกิดกิเลสเดี๋ยวเครียด <laughs> เอาคิดว่าแค่มาเอาปลากำมังก็พอแล้ว
อย่าไปหวังเยอะ
<laughs> อย่าไปหวังเยอะถ้าได้ปลาใหญ่เราก็ค่อยดีใจที่หลังแล้วกัน <laughs> ตีไก่ไม่ได้เลย
Run.
เอาเยอะเอา เอาเยอะครับโอ้ย ตายแล้ว มาเยอะมาเยอะมาเยอะน่า นี่ครับ จานอ้นเทพอ้นเซินเจิ้น <laughs> โอ้โหปลากระมังตัวนี้ตัวสวยเลยนะ นี่นะครับ โอ้ มีตีนปลามาอีกนะ อย่างข้างลายเอาปะตัวเบลเลอร์เลย ครับตอนนี้ก็เหมือนไม้กระบอกที่เรานำมากั้นไว้นะครับผมว่าน่าจะสั้นไปนะก็เลย กั้นไม่อยู่ครับหลุดขอบออกไปแล้วก็มันจะไหล ตีวนกลับเข้ามาตรงที่พวกเราตกปลากันยาวยันนู่นเลย นู่นนะครับ นู่นนะ ครับ เดี๋ยวต้องรอดูสถานการณ์กันต่อไปแล้วกันนะครับโอ้โห ปลาใหญ่ๆก็ขึ้นเยอะนะแต่ขึ้นประมาณกลางแม่น้ำอ่ะ เราตีไปไกลไม่ได้ครับ โอเคไปเดี๋ยวก็ไปรอรุ้นและรับชมบรรยากาศและสถานการณ์กันต่อไปนะครับ เศร้า เลย ครับนะแต้มที่2มาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ ยังวุ่นวายอยู่กับ เรื่องของผักตบชวานะครับไงก็รอทนกับมันไปสักพักหนึ่งแล้วดูว่ามันจะออกไปทางไหนนะครับ จอร์จก็มาได้ตรงนี้แล้วตัวมัน20 โลนะ
ข้าวมาแล้ว
ผมจะข้าวมาแล้วมั้ง ไม่ไหวแล้ว
ถ้ารอไม่ได้ตกแน่ใช่ไหม
เราต้องทำอะไรทุกอย่างแล้ว
เหยื่อแห้งแล้วอ่ะ
ขนมปังกรอบแล้วนะเกี่ยวไว้นะกรอบ
ดูคลิปเลยไงโอ้โหตั้งแต่ตกปลามีวันนี้ดูคุณสุด
โอ้ยมาคอยอยู่นี้
เก่งอ่ะ
ไม่ต้องรอแล้วกรมเจ้าท่า
ระวังขวดเลย
เล่นน้ำรับสงกรานต์ครับ
สงกรานต์ห้ามเล่นใช่ไหม
สงกรานต์ห้ามเล่นห้ามเล่น
เล่นอย่างนี้ก็ได้
เล่นได้ <laughs> เรื่องหาเรื่องเล่นน้ำอะ ดูดิดันไปมันยังไม่ค่อยจะหมุนไปไหนเลย
ไม่ต้องออกไปนู่นเลยอ่ะ มาพาน้าศักดิ์มานะ
เอาน้ำสักมาลงน้ำอะ น่าลองเว้ย
ต้องเอาน้าศักดิ์ไปบ้านยาย
ครับนะตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับ จะเกือบจะบ่ายโมงแล้วตีว่าบ่ายโมงแล้วกันนะครับโหผมลงไปไก่อ้นสองคน ดูว่าแบบทีแรก ผมลงคนเดียวไม่ไหวไอ้อ้นตามลงไปช่วย โหใจสั่นเลยเดี๋ยวเราก็รอดูกันตอนนี้ก็เอาไม้กั้นไปกั้นตรงนู้นละคราวนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วครับที่สุดของวิธีแล้ว เหนื่อยมาก ก็เดี๋ยวรอดูอาการมันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคครับแต่หวังว่าน่าจะมีโอกาสได้ลงเบ็ดนะเพราะลมก็ค่อนข้างจะ พัดแตกให้ปักตบชวาแตกกอไปฝั่งนู้นบ้างแล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปรู้กันต่อครับ โอ้ครับนะครับในขณะที่ผมกำลังรอสวะอยู่นะครับ ไอโอนกดมาแล้วครับ สายยูนะครับตัวนี้นี่สวยงามเลยไม่เรียกแม่อะไรกันเลยครับเราก็กำลังเดินไปดูเบ็ดของเรากำลังจะโยนเหยื่อ
เรียกว่าช่วยลงไปผักสวายมันต้องได้ของยาย
โอเคครับมาแล้วครับ สวยๆอีกหนึ่งแต้มนะครับ
ป๊อปป๊อป
อะไร ไหน สวายดิ ขนมปังอ่ะ
มันกินเบาๆอ่ะ ใช่เหรอ
มันตอด
ทำไม
ถ้ามันดึงแล้วไอ้บ้าพวงมาลัย
หัวร้อนพุ่งมาเลยนะ
power ด้วย อะไรนะโมโม่อะไร อะไรวะ แต่โอนได้นะครับแต่โอนได้อีกแล้วแต่โอนได้อีกแล้ว ไอ้พรมไอ้พรม โอ้ยตัวนี้ไง โอ้หมายนี้ต้องยอมรับอาจารย์อ้นของจริงนะครับนี่ โอ้ สวยๆเลยครับ สุดยอด อะไรวะ <laughs> ถึงว่าหมายนี้อ้นเขาลือชื่อฮะ <laughs>
โอ้ยใสสวยใสสวย
ได้ดูปะ นี่ครับแต้มที่3ของวันนี้นะครับโอ้ตัวนี้เป็นปลากระมังครับสวยเลยครับอ้วนปั๊บเลยครับ ออกจากจะช็อตบอดี้เลยอ้นดูดิ สั้นๆนะโอเคครับ
หางแปลก
ตามลุ้นกันต่อครับ มาครับนะแต้มที่4ของวันนะครับตอนนี้ก็น่าจะประมาณบ่าย 3ได้แล้วนะครับก็ถ้ามีโอกาสได้ลงเบ็ดก็จะมีตัวนะครับ <laughs> สำหรับผมนะ ผักตบชวาก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยกวนแล้วนะแต่ก็แล้วแต่กระแสลมด้วยนะครับ เอาแค่พันกับ ที่เขาเยอะ มานะ ตัวนี้แต้มที่5นะครับวันนี้ปลากระมังล้วนเลยนะครับแล้วก็วันนี้ คันปีศาจได้มาลงสนามอีกครั้งนึงครับก็ทำงานดีมากนะครับหลังจากไม่ได้ลง สนามมาแรมปีนะครับเก็บอย่างเดียวฝุ่นเกาะ วันนี้ก็เลยเอามา ปัดฝุ่นใช้ดูนะครับ มันกลัวที่ไหนผักตรงผักตบมันก็
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มา โอ้ มาเว้ยมาเว้ยสวายปลาหนังปลาหนัง
ดูไหวดูไหว
เปลี่ยนมั่งครับจากปลากระมังเป็นปลาหนังครับลูกปลาสวายนะครับ
โทษทีโทษ
แต่เบ็ดก็ยังเป็นคันเดิมนะครับยังเป็นคันปีศาจคันเดิม
แตกอยู่คันเดียว กินอยู่คันเดียว
โอ้เกินไป
ตีลังกามาด้วยอ่ะ
ไม่ได้เกี่ยวเบ็ดเลยดิ
รถเกี่ยวเบ็ดที่ไหนได้เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว ให้นานาดู นี่ครับ นี่นาเขาได้ปลานะครับไม่โดนตะขอโดนอะไรนะ
ไม่มีติดสาย
คี บมันอะเงี้ยงมันอะพันกับใส่รีดมาใส่ช็อกมาโอ้สุดยอด <laughs> ดวงมันจะโดนอ่ะ <laughs> ตอนนี้ ผมก็ลงไปแค่2 คันนะครับ 4 โมงเย็นละก็ถ้าลงหมดก็คงจะดูแลเบ็ดไม่ไหวนะครับพอเราต้องคอยยกคอยหลบคอยหลีกอะไรเงี้ย ก็เลย ลงไปแค่2 คัน จีบขนมปังคันนึงแล้วก็คันนึงเป็นตะกร้อแค่นั้นพอละเดี๋ยวจะเหนื่อย <laughs> โดนแล้ว นี่ขนาด2 คันนะเฮ้ย
เอาขึ้นเลยป่ะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยพี่ขึ้นเลยเก็บเบรกก่อน เฮ้ยมีปลามาด้วยเว้ยเฮ้ย
ไม่ทัน
เดี๋ยวขึ้นเลยพี่เอาขึ้นเลย
เอาขึ้นเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวดูไอ้หวายติดด้วย
เฮ้ยมาไงวะ
ดูไอ้หวายติดเลยเฉย
หมายตัวแล้วครับนะเก็บเบ็ดกำลังจะกลับบ้านนะครับโดนลูกไอ้หวายไปตัวแล้วครับ หูมันก็กินเนาะ ครับโอเคครับนะตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้ว พวกผมสองคนก็สมควรที่จะถอยทัพกลับบ้านได้เวลาที่จะกลับบ้านกันแล้วและเรื่องของเรื่องวันนี้เราสองคน
คำเดียวหิว
หิววันทั้งวัน ไม่ได้กินอะไรกันเลย <laughs> สำหรับวันนี้ครับอย่างที่เห็นนะครับอุปสรรคค่อนข้างเยอะสวะเยอะนะครับผมแล้วก็สภาพอากาศที่แปรปรวนลมตีไปตีมานะครับรวมๆแล้วคือปัญหาเกี่ยวกับสวะเนี่ยก็คือมันทั้งลมทั้งน้ำนะน้ำขึ้นน้ำลง ลมตีวนลนไปวนมาก็ทำให้เราต้องลงไปลุยลงไปสู้ลงไปแก้ไขกันก็ทำเท่าที่ มนุษย์ จะสามารถทำได้กับธรรมชาติได้แค่นั้นครับเราไม่สามารถไปบังคับมันได้ทั้งหมดนะครับผมเราก็ทำได้เท่านี้นะครับผมแต่ไงวันนี้เราก็พอมีปลาติดไม้ติดมือกลับบ้านกันอ่ะเดี๋ยวดูของอ้นก่อนอ้นได้เยอะนะครับวันนี้ อ้นได้เยอะเลยนะครับ มีสายยูแล้วก็เป็นปลากระมังไซส์สวยๆปลาพรมนะครับโหเบลเลอร์เลยนี่ยังมียังขี้หมูขี้หมานี่มี2-3 โลเนี่ยของอ้นนะครับรวมกัน ส่วนของผมก็ มีประมาณนะครับ ริม10 ตัวได้มั้งนะครับผมก็ผมจะมาได้จริงคือช่วงบ่าย 3ไปแล้วแล้วผมก็จะมีปลากระมัง ผมอย่างที่เราบอกกันต้นคลิปว่าเรามาตามหาปลากระมังกันว่ะ
ไม่หวังปลาใหญ่
ไม่หวังปลาใหญ่นะครับผมครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเหยื่อที่ผมใช้วันนี้นะครับก็เป็นเหยื่อของมิสเตอร์สันสูตรอังกฤษซองสีเขียวแบบนี้นะครับก็สามารถ สั่งซื้อได้ที่เพจของมิสเตอร์สันนะครับผมยังไงผมจะขึ้น ช่องทางการติดต่อไว้ให้โอเคครับยังไงก็คลิปนี้น่าจะออกในช่วงสงกรานต์ครับผมสองคนนะครับก็ขออวยพรนะครับให้พี่ๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปของเราอยู่นะครับ จงมีความสุขกับเทศกาลสงกรานต์ปีนี้คนที่ได้กลับบ้านก็ดีใจด้วยนะครับผมคนที่ไม่ได้กลับบ้านนะครับผมก็ไม่เป็นไรออกหาตกปลาได้นะครับผมแต่ขอให้มีความสุขกับวันสงกรานต์ที่ปีนี้เขาให้สาดน้ำบอกว่า
ไม่ให้ดิ
ไม่ให้แต่เราเล่นไปแล้วนะปีแต่เราเล่นน้ำไปแล้วโอเคผมสองคนรอด
เล่นน้ำไปแล้วเล่นน้ำไปแล้ว
<laughs> โอเคครับยังไงพวกผมก็ขอขอบคุณนะทุกท่านแล้วก็สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ สวัสดีครับ